ป๊าดพี่น้องเบิ่งค่ะ กี่ลูกมันแหม ลูกมันหลายค่ะอีหลีเด้อค่ะพุ่นน่ะ กี่หน่อยๆบักหลาย กี่นี่ได้อยู่ค่ะ นี่ดี กี่หนึ่งพี่น้องสิเห็นบ่ กี่น้อยบักหลาย คันแม่นอยู่บ้านเฮานี่ ซั่วสิได้แต่ละดอก เขี่ยจนตาเป็นวอเลยค่ะ ป๊าด อีพ่ออีแม่ดงเห็ดไคขาว เอาหมดเลยเด้อค่ะเนี่ยพี่น้อง เอาไปเสียบไม้ ซีดน้ำปลาใส่ เพราะว่าได้จับมันแล้วมันบ่ใหญ่หรอกค่ะ